สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
คลิปนี้สิเป็นตัวเลขของแม่ FC หนองจอกเนาะ
ครับ
ค่ะ หลังจากคลิปนี้เป็นของแม่แล้วก็ต่อไปแม่เพิ่นจะเอาสูตรนี้สอนให้เก่ามาเชียร์
ครับ
ค่ะสิลงเป็นเก่ามาเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ว่าหลักหน่วย
หลักหน่วยล่าง
ล่าง
ครับ
ค่ะ ขอบคุณสูตรของอาจารย์เด้อค่ะบ่ว่าสิไปส้นกับท่านใด หรือว่าอาจารย์ท่านใดก็ขอบคุณเด้อค่ะ รู้จักก็ดีบ่รู้จักก็ดีคือสูตรหลักสิบล่างนั่นล่ะเนาะ
ครับ
คือสูตรหลักสิบล่างที่ว่า3ตัวนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ FC เพิ่นก็เฮ็ดเป็นหมดทุกท่านเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขของแม่ FC หนองจอกค่ะ เฉพาะคลิปนี้เด้อค่ะคลิปหน้าถ้ามันเข้าน้ำเชียก็จะเป็นของเก่ามาเชียเพิ่นสิลงให้ต่องวดเลยค่ะน้ำเชียสิแจ้ง
ครับ
FC เด้อค่ะ เพราะว่าแม่ FC เพิ่นโทรมาหาน้ำเชียหลายมากค่ะ มันทำให้เข้าใจผิด
ครับ
ค่ะ น้ำเชียก็เห็นมาหลายคลิปหลายงวดแล้วค่ะ คอมเมนต์ FC ท่านนี้ค่ะเพิ่นคอมเมนต์ว่าน้ำเชียนี่ถูกหวยนี่ เป็นล้านพุ่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อหยังค่ะ
เพื่อหยังเนาะ
ค่ะ
ครับ
อย่าไปเฮ็ดให้ FC เพิ่นเข้าใจผิดค่ะ FC เพิ่นก็เข้าใจผิดเพิ่นก็โทรมาถาม เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงบ่เพราะว่าเพิ่นก็ติดตามน้ำเชียแล้วบัดน้ำเชียเป็นหยังคือบ่บอกเพิ่นค่ะ มันเฮ็ดให้เฮาเสียน่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ได้โปรดอย่าคอมเมนต์แบบนี้มันบ่เป็นเรื่องจริงค่ะ เพื่อหยังค่ะ
ครับ
ถามแน่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่ามีเลขอีหยังกะสร้างจังสีน้ำเสียสีฟ้าวบอก FC ถูกเลขบาดนี้ขาดทุนเหลือเท่าไหร่ใส่นี่ก็เว้าให้ฟังค่ะ
แม่น
ค่ะ FC เพิ่นว่าน้ำเชียบ่เป็นจั่งคนจังซี่นะผู้เพิ่นโทรมาเพิ่นติดตามค่ะ
แม่น
แม่นคือแม่ FC เพิ่นว่าหั่นล่ะค่ะแล้วก็เพิ่นก็ติดตามน้ำเชียมาหลายปีแล้ว เพิ่นเห็นหลายรอบแล้ว ถูกเป็นล้าน อันนี้ก็ขอบคุณที่เพิ่นอวยพรให้ค่ะ
ครับ
แต่มันบ่เป็นเรื่องจริงค่ะ
บ่แม่นเรื่องจริงครับผม สังเกตได้ครับพี่น้องนะถ้าผู้เพิ่นสงสัยสังเกตได้น้ำเชี่ยถือก20 บาทก็ดีใจจนว่า <laughs> เที่ยถือกเป็นล้านสิบ่
นี่ล่ะ เท่า
ครับ
ก็เพิ่นสิโทรมาเพิ่นบ่เสียใต้คอมเมนต์ไง
แม่น
ค่ะ
บ่เป็นเรื่องจริงนะครับผม
แม่นแม่ FC เพิ่นติดตามเพิ่นสิรู้นิสัยสองคนนี้ดีค่ะแต่นี่ยังได้ใส่หนี้เลยค่ะท่านผู้ชมนี่
แม่น
เห็นหลายรอบแล้วค่ะ อย่าไปคอมเมนต์แบบนั้นค่ะ มันบ่แม่นเรื่องจริงค่ะ บ่แม่นว่าบ่ซีเรียสเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ดีอย่างหนึ่ง เพิ่นคือแม่เอฟซีเพิ่นเว้ากับน้ำเชียว่า ดีแล้วเพิ่นอวยพรให้
แม่น อาจสิเป็นงวดนี้ก็ได้เนาะ
<laughs> งวดนี้ก็บ่แน่นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ แม่น
ค่ะ บ่แน่ไปเรื่อยๆ <laughs> พุ้นล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เข้าใจตามนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม บ่แม่น บ่แม่นค่ะ
ครับ ขอร้องอย่าไปพิมพ์นะครับผม ครับ
เฮ็ดให้เพิ่นแบบว่ามองน้ำเชียกับเก้ามาเชียนั่น เอ๊ะ ตามมาแล้วเป็นหยังคือบ่บอกค่ะ โอ้ น้ำเชียเห็นเพิ่นคอมเมนต์ผู้นี้ตั้งแต่งวด 4012 มาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็ 40 แล้วก็มา 12 อีก แล้วก็มาล่าสุดน้ำเชียก็เห็นอีกค่ะ นี่ค่ะ
จริงๆ อ่ะ คอมเมนต์สุภาพเด้อครับผม เพราะว่า
แต่ว่าจั่งใดก็เป็นคอมเมนต์ดีอยู่ แต่ว่ามันสิเฮ็ดให้เอฟซีเข้าใจผิดจั่งซี้ล่ะค่ะ ถามว่าคอมเมนต์แบบนี้ก็อวยพร <laughs> ผู้ใดสิบ่อยากได้เนาะ
ครับ
ค่ะ มันบ่เรื่องจริงเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ น้ำเชียได้มาแต่ไสก็ฟ้าวแล่นมาบอกเอฟซีค่ะ บัดบ่ถูกเลขแม่งวดนี้ได้ใช้หนี้เด้อ เหลือเท่านี้ แต่งวดนี้ก็ได้ใช้หนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ถืก 2 ล้านนั่งสิ
โอ้ย
มันฟ้อน
ถืกเป็นล้านพะนะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
โอ้ย ถืกเป็นล้านนี่สิมาเลยมานั่งจั่งซี้บ่ล่ะ คือเก้ามาเชียร์ว่านี่ค่ะ ครับ ท่านผู้ชม ค่ะ เอ้า เข้าใจตามนี้เด้อแม่ พ่อเอฟซี แม่เอฟซี เพราะว่าเพิ่นจั่งใดล่ะ เพิ่นรู้นิสัยดีค่ะ สองคนนี่ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยโทรมาสอบถามหลายค่ะ นี่แล้วไปคอมเมนต์ผิดๆ ถูกๆ จั่งซี้ บาดนี้มันก็เป็นผลบวกดิบาดนี้ ผลลบผลบวกนี่สิ เห็นบ่ ก็สิได้มานั่งรับโทรศัพท์ จริงหรือไม่จริงจั่งซี้ล่ะค่ะ หมดคำสิเว้าคือกันนะคะ เอาไปเบิ่งตัวเลขของแม่เอฟซีหนองจอกกันเลยเนาะ เอาค่ะท่านผู้ชม หลุดงวดเดียวน้ำเชียก็เลยบ่ได้ลงให้เอฟซีค่ะ เทิงยากพร้อมเนาะ
ครับ
ค่ะ เก้ามาเชียร์เพิ่นก็เฮ็ดไว้คือกันค่ะ แต่ว่าน้ำเชียร์บ่ได้ลงค่ะ หลุดเลยเนาะงวดนั้นเนาะนี่
แม่น
หลังจากลงมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่ะ แต่ว่าสูตรนี้เดินดีคือจั่งสูตรของอาจารย์พานทองเด้ เลขบนน่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ มีเข้ามีหลุดล่ะค่ะ งวดนี้ได้ 578 เนาะ
ครับ
ค่ะ บาดนี้น้ำเชียร์ก็เลยสิเอาไปประกบกันกับแม่เอฟซีหนองจอกนี่เนาะ
แม่น
ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ นี่หลัก 10 ล่าง 578 ค่ะ แม่เอฟซีหนองจอก น้ำเชียร์เห็นเอฟซีคอมเมนต์หลายท่านอยู่เด้ค่ะว่าสูตรนี้เดินดีนี่
หลักหน่วยล่างนี่
แม่น เดินดีบ่เข้าที่เจ้าย้อนเบิ่ง
เดินดีครับพี่น้องครับ
ค่ะ
มองหันก็ได้ 8
เนาะ
ครับ
อู้เฒ่า คันแม่นได้แต่ว่าหันเนาะ ถ้าเอฟซีคอมเมนต์บอก แต่ว่าน้ำเชียร์ก็ประกาศว่าจะบอก อัน สิเอาเลขหลักหน่วยล่างแม่เอฟซีหนองจอกมา เอฟซีก็คอมเมนต์เลย 999 จังซี้แหม งวดว่าหันคือบ่คอมเมนต์บอกแน่ค่ะท่านผู้ชมว่ามี 8 ค่ะ
2 รอแล้ว
เนาะ
ครับ
ค่ะ โอ้ เอฟซีเก่งค่ะท่านผู้ชม ว่า
มีออก 28 นี่พี่
เอ้า เอฟซีเก่งอีหลีเด้เฒ่า สูตรใดเพิ่นเฮ็ดเป็นหมดค่ะ แต่ว่าไปผิดแต่ตัวประกบเท่านั้นเนาะ
ครับ
ค่ะ ไปผิดแต่ตัวประกบค่ะท่านผู้ชม เอาแม่เอฟซีหนองจอกค่ะ สูตรเพิ่นก็เฮ็ดเป็นหมดทุกท่านเนาะ เอฟซีก็เก่งค่ะ ได้ 9 ตัวเดียวค่ะ 9 ตัวเดียว น้ำเชียร์มีความรู้สึกว่า 9 สิอยู่ล่างอยู่ดอกค่ะ ค่ะท่านผู้ชม 9 หลักหน่วย ประกบกับหลักสิบไปเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ บ่ต้องกลับ ได้สามคู่ 59 79 89 ไปเลยค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ขอให้มา 79 เด้อ น้ำเชียร์มัก 79 อยู่ค่ะ กับแม่น้องพี่เนาะ
ครับ
ค่ะ ขอให้มา 79 79 ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
อย่าบอกว่าหลักสิบสิกอดกันเด้อ
ค่ะ 578
แม่น 78 จังซี้ ระวังหลักสิบกอดกันแน่เด้อค่ะท่านผู้ชม ให้ระวังหลักสิบ เพราะว่าหลักสิบเพิ่นกอดกันดี เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ ก่อนหน้าพุ้นก็กอดกันเนาะ
ครับ
ค่ะ เอา เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งหลักสิบ หลักสิบสองตัวประกบกับเลขอมตะของน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม บาดนี้ อันนี้หลักหน่วยแม่หนองจอกประกบกับหลักสิบ บาดนี้มาเบิ่งหลักสิบแม่เอฟซีส่งให้มีสองตัว น้ำเชียร์สิประกบกับเลขอมตะล่างของน้ำเชียร์บาดนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้ามาเบิ่งเราก็สิเอาฉบับนี้มาเทียบให้เอฟซีเบิ่งพร้อมบาดนี้ มาแล้ว ช่วงจังหวะมาแล้ว
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ก็ได้เห็นกันแล้วของแม่เอฟซีหนองจอก ต่อไปแม่เพิ่นก็จะว่าให้เป็นสูตรของเก่ามาเชียร์ค่ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
ก็สิเป็นคือจั่งสูตรที่ว่าหลักสิบเนาะ ที่เพิ่น
เดินดี
เดินดีค่ะ
แต่ก็หาเจ้าของที่แท้จริงบ่ได้แม่นบ่
แม่นค่ะ
ครับ
คันน้ำเชียร์บ่รู้จักกะขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณทั้งแม่เอฟซีหนองจอก ขอบคุณเจ้าของสูตรพร้อมค่ะ
ครับ
ก็คือจั่งหลักสิบนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม หลักสิบล่างค่ะ ผู้ที่เพิ่นนำมานั่น เพิ่นก็คงจะบ่แพง
ครับ
เพิ่นถึง
แบ่งปันเนาะ
แบ่งปัน บัดนี้ ครับ เอฟซีหลายๆ ท่านเพิ่นก็เอาสูตรมาเฮ็ดเนาะค่ะ เพิ่นก็มาแบ่งปันช่องค่ะ ผู้บ่เห็นก็มี ผู้เห็นก็มีค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่า เอ้า สูตรผู้นั้นผู้นี้ตัวนี้ เออ ค่ะ ท่านผู้ชม <laughs> น้ำเชียร์ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ก็ยังขอบคุณแล้วค่ะ รู้ชื่อก็ดี บอกชื่อมาก็ยังดีเนาะ
ครับ
ค่ะ นำมาแบ่งปัน น้ำเชียร์ก็เลยเอาไปประกบกับหลักสิบ หลักสิบนี่ก็เก้ามาเชียร์ก็ได้มาโดนแล้วค่ะ ก็ผู้ใหญ่หรือว่าเซียนอาจารย์เพิ่นก็บ่แพงนั่นล่ะ เพิ่นถึงนำมาให้เฮาเห็นเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอา สามคู่หนึ่งค่ะ บ่ต้องกลับค่ะ สามคู่ แต่ว่าถ้างวดนี้เข้างวดหน้า เก้ามาเชียร์เพิ่นจะเป็นผู้ลงค่ะ
ครับ
แม่เอฟซีเพิ่นหนองจอกเพิ่นฝากมาค่ะ ขอบคุณเราเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอา เรื่องที่เอฟซีเพิ่นสงสัยก็ได้แจ้งบอกแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ จั่งใดก็อย่าเฮ็ดอีกค่ะ อย่าเฮ็ดอีก มันเฮ็ดให้เอฟซีเพิ่นเข้าใจผิด
ครับ
ค่ะ แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งว่าอวยพรค่ะ ก็ไคกว่าคนด่าอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ไคหมดดอก มันก็บ่แม่นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ความจริงคือความจริงเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะ มันก็ดีที่ว่าเพิ่นอวยพร
แม่น
ค่ะ แต่ว่ามันโกหกเด้ค่ะท่านผู้ชม มันบ่แม่นค่ะ เกิดการเข้าใจผิดกันค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ถ้าถูกเป็นล้านคือสิพุ้นละ จักสิ น้ำเชียร์คือนั่นลงคลิปแท้พุ้นแล้วค่ะท่านผู้ชม ก็พักจักหน่อยพุ้นแล้วค่ะ
นับเงินอยู่
แต่ตอนนี้นี่ติ
นับเงินใช้หนี้อยู่
โอ้ ค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ เอา เพิ่นก็คาใจเนาะ
ครับ
ค่ะ เฮาตามมาตลอด เป็นหยังคือบ่บอกกัน แม่นคือเพิ่นผู้เพิ่นโทรมาเด้เฒ่าแต่ละท่าน คือสิไปอักเอาผู้เดียว มันบ่แม่นนิสัยสองคนนี่เลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ มันบ่แม่นเลยค่ะ โอ้ย <laughs> จักสิว่าจั่งใด เอา สำหรับคลิปนี้ <laughs> โชคดีทุกท่านเด้อ มื้ออื่นมาเบิ่งหลัก 10 ล่างสองตัว น้ำเชียร์สิเอาไปประกบเลขอมตะล่างเนาะ
ครับ
ค่ะ มื้ออื่นจะค่อยมาเบิ่งกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป๊าดค่ะท่านผู้ชม คืนเดียว
คืนเดียวเรียบร้อยเลยเส้นนี้ครับ
เนาะ เส้นนี้บ้านสะงวยไปอำเภอไชยวานเด้อค่ะท่านผู้ชม ป๊าด แต่ว่าก็มีทุกปี แต่ว่าปีนี้หลายเนาะเฒ่า
นี่หลายกว่าปีกาย
พู้นน่ะ ตีวงกว้างไปต้องหลายค่ะท่านผู้ชม
ลุ่มที่หล่นทางมาก
เออ ปีที่แล้วบ่ล้นทางเนาะ พู้นน่ะค่ะท่านผู้ชม ป๊าด กรุงเทพฯเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเอฟซี
ตกครับปีนี้ คืนเดียว
ป๊าด
ล้นทางเลยครับ ยังไง
ป๊าด ที่เพิ่นถมใหม่ๆนี่เนาะเฒ่า เบิ่งเนี่ย
เริ่มสิเสมอแล้วนะ สิล้นแล้ว
เลิกอยู่เด้นี่ เลิกอยู่เด้
ได้โอกาสหาปูหาปลาเลยครับผม
ป๊าดค่ะ
ลองได้ดิ กายผสมกัน
นี่ค่ะท่านผู้ชม ป๊าด ล้นห้วยอีก
ห้วยบ่เห็นเลย
โอ้ บ่เคยมีเลยเนี่ย บ่เคยเห็น
จักสิไหลไปไสเด้อบาดนี้ น้ำมันตันหมดแล้ว
พู้นน่ะ ป๊าด
เส้นทางนี่ที่ยากเลยบัดนี่
เบิ่งแน่ หม่องนี้บ่เคยท่วมเนาะนี่แม่ ห้ามตกไหล่ทางเด้อ ไหลไปไสล่ะ ฮะ ป๊าด สิเข้าเฮือนเพิ่นแล้ว